สวัสดีครับ FC ช่องอันต้าคอมเมนต์ทุกท่าน วันนี้ผมมีคอมเมนต์กองเชียร์ของเพื่อนบ้านที่มาเก็บตัวในไทย มาให้ FC ทุกท่านได้รับชมครับ เป็นคอมเมนต์ที่ผมได้มาจากเว็บต่างๆ หลังจากสิ้นสุดการแข่งขันรอบแรกไปแล้ว และทราบผลการประกบคู่ในรอบ 8 ทีมไปแล้วครับ พร้อมแล้วมารับฟังคอมเมนต์แรกกันเลยครับ
ทีมท็อปโฟร์จะมีจีน ญี่ปุ่น ไทย และเวียดนามเท่านั้น เกาหลีจะเป็นท็อปไฟว์
โถ ชนะทีมเด็กเกาหลีหน่อยจะเขี่ยเกาหลีลงที่ 5 เลยหรือเพื่อน คอมเมนต์ที่ 2 นะครับ
เราโชคดีที่ยังไม่เจอไทยก่อน
ใช่ ไม่งั้นจะไม่ได้มาคุยสนุกแน่นอน
เราชนะไทเปอยู่แล้ว แต่ถ้าเจอไทยไม่แน่ใจ
อ๋อนี่ก็จะบอกว่ามองข้ามจีนไทยไปส่วนถ้าเจอไทยแน่ใจได้เลยแพ้แน่นอน คอมเมนต์ที่ 4 ครับ
อันดับ 14 หรอ ไม่น่ากลัวทีมเวียดนามเราจะชนะเอง
อ้าว หมายถึงจะชิงแชมป์กับไทยหรือนี่ คอมเมนต์ที่ 5 ครับ
ทีมไทยเจอเจ้าภาพจะชนะพวกเขาได้หรือไม่
ชนะได้อยู่แล้วท่านเอ๋ย ไม่ต้องห่วง คอมเมนต์ที่ 6 ครับ
ไทยจะชนะแต่จีนจะชนะไทย
อ้าวเสียเดี๋ยวมีตก ฟังคอมเมนต์ที่ 7 กันครับ
ทีมไทยคงไม่มีโอกาสได้พบเวียดนาม
เออใช่แล้ว เพราะเวียดจะแพ้ไทเป และปีหน้าไทยจะไม่มาแข่งรายการนี้แล้ว ลาก่อน คอมเมนต์ที่ 8 ครับ
การไปซ้อมที่ไทยทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น
ขอบคุณที่ชมครับ รู้สึกเป็นเจ้าบ้านที่ดี คอมเมนต์ที่ 9 ครับ
เราจะแก้แค้นจีนในรอบชิง
นี่เวียดจะไม่ถามญี่ปุ่นเลยหรือ ว่าจะให้ผ่านหรือเปล่า ฟังคอมเมนต์ที่ 10 กันครับ
อยากเจอไทยแล้ว
ก็มาดิครับใกล้แค่นี้เอง คอมเมนต์ที่ 11 ครับ
ไทยเล่นเก่งมาก แต่เราจะชนะเพราะพวกเขาไม่มีตัวหลัก
ใครบอกไม่มีตัวหลัก ขาดแค่ 2 คนเอง ว่าแต่แน่ใจนะว่าจะชนะทีม B ของไทยได้ คอมเมนต์ที่ 12 ซึ่งเป็นคอมเมนต์สุดท้ายที่ผมนำมาให้ชมครับ
ถ้าปีนี้ไม่แชมป์ปีหน้าได้แชมป์แน่นอนเวียดนาม
อ่านมาตั้งนานอันนี้เห็นด้วย เพราะปีหน้าจีนไทยญี่ปุ่นเกาหลีทีม top 4 จะไม่มาแข่งรายการนี้อีกแล้ว เพราะอยู่ใน VNL อยู่แล้ว ทีนี้ทีมเก่งก็หมดแล้ว เวียดก็เอาแชมป์ให้ได้นะ จะได้มีสิทธิ์ไปเล่นวอลเลย์บอลแชลเลนเจอร์ครับ และต้องชนะเป็นแชมป์ให้ได้ ถึงจะมีโอกาสเจอไทย แต่จะยากหน่อยนะ เพราะเป็นระดับโลกแล้ว ทีมที่เล่นปีนี้ก็เก่งนะได้แก่ โครเอเชีย เบลเยียม ปวยโตริโก โคลอมเบีย ฝรั่งเศส เช็กเกีย คาซัคสถาน แคเมรูน แล้วเจอกันนะครับ เวียดเพื่อนรัก เป็นอย่างไรกันบ้าง FC ทุกท่าน ฟังแล้วเหนื่อยไหม เพื่อนบ้านเราไม่มองจีนหรือญี่ปุ่นเลย ก็คบไทยตลอด เดี๋ยวเราไปเตรียมเชียร์ทีมไทยกันดีกว่าครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องและรับชมคลิปดีๆจากช่องอันตาคอมเมนต์นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและคอมเมนต์ด้วยครับ ขอบคุณครับ